รถเบรกแย่
Oh, very good.
เกือบหมดเลย ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ในห้องพักแล้ว อพาร์ตเมนต์ที่ Sapporo อาจจะดูไม่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าโรงแรม
เมื่อเราเดินทางมาถึง Sapporo นะครับเราก็ได้คืนรถที่นิปปอนเรนท์คาร์ในเมือง Sapporo นี่เองนะครับแล้วก็เราก็จะเดินมาอีกนิดนึงเพื่อเข้าห้องพักเราที่เราจองไว้เป็น Airbnb นะครับตรงข้ามกับ Nest Hotel นั่นเองนะครับคืนนี้เราก็ขอนอนหลับพักผ่อนกันที่นี่นะครับและพรุ่งนี้เราจะไปตะลุย Sapporo กันครับ Good night ครับ
มันมีแจกสองแบบ
จองซีทเหรอ จองก็ได้ ถ้าจองก็แพงกว่า
สวย
สวัสดี Sapporo นะครับวันแรกวันนี้เราก็จะเดินทางไปที่เมืองโอตารุกันแน่นะครับเราจะไปเดินเล่นกันที่เมืองโอตารุนะครับย้ำว่าไปเดินเล่นนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเคยมาโอตารุเมื่อตอนฤดูหนาวสิ้นปีก่อนนู้นนะครับเรารู้สึกฟินกับบรรยากาศในฤดูหนาวมากๆเลยแต่ว่าวันนี้เราจะไปเดินเล่นกันที่โอตารุครับเดี๋ยวไปดูกันว่าโอตารุฤดูร้อนจะเป็นยังไง
มันมี300กับ200เลยนี่ใหญ่กว่าเลย ฝั่งขวาเป็นอาหารสด
ของซ้ายจะเป็นร้านอาหาร
แล้วฝั่งซ้ายก็จะเป็นพวกข้าวหน้าด้งต่างๆซูชิซาชิมิ ปูหอยเชลล์แต่สดจริงแล้วก็ ดีมาก
มีของแปลกๆให้ดูเลยนะ
แต่เราไม่ได้กินนะ ถ้าทำไมวะดีมากดีมากแต่เราไม่ได้กินเนี่ยดูดิปูตัวเบ้อเร่อเลยเราไม่นิยมของสดแต่เรานิยมของดิบ โอเคมันก็มีประมาณนี้ตลาดเล็กๆตลาด เช้าที่โอตารุ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปดูตลาดเช้าที่ Sapporo
และก็เมื่อเดินผ่านตลาดเช้าของโอตารุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท้องก็เริ่มกิ่วนะครับแต่ว่าเราเนี่ยอยากจะกินซูชิกันมากกว่าที่จะกินข้าวหน้าด้งนะครับเราก็ตั้งใจว่าจะมากินซูชิในกลางเมืองแต่ว่าเมื่อเราไปถึงร้านแล้วเนี่ยปรากฏว่า
ไอคิวที่ 5
วันนี้เขารับแขก VIP อย่างเดียวครับเขาก็เลยปิดร้านเราก็เลยต้องมาที่ร้านนี้ครับก็โอเคครับ
มีภาษาอังกฤษให้นะแต่ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร ก็หล่น วิธีการกินซูชินะครับต้องเอาเนื้อซูชิเข้าไปก่อน
อร่อย
ชูโทโร่ฟินมากมาก ปลาไหลมันเล่ โอโทโร่กับชูโทโร่ราคาเท่ากันแต่ว่าโอโทโร่มีคำเดียว แซลมอน นิกิโตโร่คำสุดท้ายก่อนกลับบ้านเกือบอดแดก อร่อยมาก
1 2 3 4 5 8
บ้าบอ อีก2จานบ้านครบ20
ไม่เอาแล้ว
อร่อยมาก อย่าลืมแวะมาทานกันนะจ๊ะ วันนี้เจ๊เลี้ยงเว้ย เป็นไงบ้าง
อร่อยนะ
จบเลยคำนี้บาย
ใช้ได้ 1,500 2 คน 18 จาน โอเคอะ
5,000 กว่าเยน
โอตารุนะครับเป็นดินแดนที่แสนจะโรแมนติกนะครับเปี่ยมไปด้วยประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่านะครับแล้วก็อาหารอร่อยนานาชาติทั้งเมนูอาหารทะเลสดใหม่รวมถึงขนมหวานเลิศรสด้วยนะครับระยะทางซึ่งเนี่ยไม่ไกลจากเมืองหลวงอย่าง Sapporo จนเกินไปนะครับทำให้เมืองเล็กๆแห่งนี้นะครับจุดหมายปลายทางซึ่งเรียกได้ว่าเป็น must go เมื่อมาเยือน Hokkaido คำว่าโอตารุนะครับมาจากภาษาไออุโอตะโอรุนาอิ หมายถึงแม่น้ำกลางทะเลทรายด้วยความที่เมืองเนี้ยหันหน้าออกไปทางอ่าวอิชิการิทำให้สะดวกต่อการค้าขายกับเรือสินค้าต่างชาตินะครับจึงกลายเป็นเมืองท่าที่สำคัญตั้งแต่ยุคเฟื่องฟูที่สุดนั้นอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 จากที่เปิดท่าเรือโอตารุอย่างเป็นรูปธรรมมีรัสเซียเป็นคู่ค้าหลักทำให้โอตารุเนี่ยคึกคักมากขึ้นจนเป็นศูนย์กลางด้านการเงินถึงกับถูกขนานนามว่า Wall Street แห่งแดนเหนือกันไปเลย ด้วยความส่วนตัวนะครับเมื่อมาโอตารุทีไรเนี่ยจะรู้สึกถึงความคลาสสิกของเมืองที่เป็นเมืองแห่งดนตรีนะครับมีทั้ง music box ประดับประดาไปด้วยเครื่องดนตรีแผ่นเสียงเก่าๆนะครับ ความคลาสสิกเนี่ย ไม่ได้หายไปเลยนะครับแต่สิ่งที่เป็นพวกเลอทาโออะไรพวกนี้มันก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็เป็นร้านค้าใหม่ๆที่เข้ามามากกว่าครับ
ซอฟต์ครีมกับ ชาเขียว
ร้านนี้เป็นร้านชาเขียวที่เด็ดที่สุดในเมืองโอตารุใครมาเมืองเนี้ยต้องลองนะคะลองร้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 องเพลงไงคะ <laughs> ชาเขียวที่เข้มข้นที่สุดแล้วเขาก็จะมีเป็นคล้ายๆเฉาก๊วยบ้านเราจะเป็นแบบรสชาเขียวจะมีแบบเป็นถ้วยแล้วก็จะมีแบบเป็นกล่องเราอยากซื้อกลับบ้านแต่มันหมดอายุวันนี้
เฉาก๊วย
ก็เลยอดกินกันไปเลย
<laughs>
โมจิ
มีชาร้อนมีชาเย็น
ใช่ใช่ใครเป็นแฟนคลับชาเขียวต้องมาร้านนี้โอตารุเท่านั้น
ก็ต้องบอกว่าที่โอตารุนะครับก็จะมีความผสมผสานกันระหว่างสิ่งใหม่ๆกับสิ่งเก่าๆที่ยังคงอยู่นะครับของเมืองโอตารุซึ่งมันผสมผสานกันได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นกับรถลากนะครับแล้วก็เมืองแห่ง music เนี่ยไม่ว่าคุณจะเดินไปมีร้านกาแฟที่ด้านในเนี่ยก็จะเป็นดนตรีล้วนๆเลยนะครับร้านเนี่ยจะเปิดยามเย็นแต่ว่าเราไปนั่งกันตอนกลางวันเนี่ยก็จะเหมือนปิดร้านให้เราเลยนะครับมาได้บรรยากาศไปอีกแบบนึง ถ้าคุณอยากจะสัมผัสบรรยากาศทั้งหมดของโอตารุ เน้นว่าคุณควรจะเดินนะครับ ครึ่งวันนะอาจจะพอนะครับเราจะได้สัมผัสกับมุมที่ซ่อนๆอยู่ของโอตารุนะครับในถนนที่เป็นสาย
อร่อยจริงอ่ะ
street เนี่ยก็จะมีแหล่งสำคัญสำคัญแต่ว่าในตอกซอกซอยเนี่ยก็จะมีความเป็นโอตารุแท้ๆอยู่นะครับ แนะนำว่าให้เดินนะครับ แล้วคุณจะได้ค้นพบอะไรใหม่ๆ
มันจะมีอังกฤษ
โอเคกดไปที่2 คน
เอาเรามาสองคนราคาที่ Sapporo เขาขึ้นมาให้แล้ว
Sapporo
640แล้วเขาก็จะรวบสองคนมาให้ก็จะเป็น
140 1,280
เศษที่มีใช้ให้หมดเพราะเอากลับไปไม่มีประโยชน์100
100
200ก็ได้เรียนนั่นแหละ
เนี่ย
อีก100โอ้640 2ใบ
เสียบไป
จะมีแต่ด้วยนะแต่ว่าของเราเป็นบัตรหยอดแล้วก็เสียบไป number one โอเค
สดชื่นขึ้น ได้อาบน้ำเรียบร้อย เตรียมตัวไป ropeway ของ Sapporo ต้องขึ้นรถรางไปที่เขาแล้วก็ต่อรถบัสไปอีก 5 นาที แล้วก็ถึงจะขึ้น ropeway ไปอีก 5 นาที ค่าขึ้น 1,700 ต่อคนไปกลับเขาบอกว่าข้างบนสวยมาก เดี๋ยวไปดูกัน
ก็เป็นไฮไลท์ของ Hokkaido 3 ที่มีที่ไหนบ้าง
ของเมือง Hokkaido เลย มีที่ Sapporo 1ที่ฮาโกดาเตะ1ที่ แล้วก็โอตารุ1ที่ 3 ที่ที่เป็นไฮไลท์ของเขา ต้องไปชมกัน เราไปมาถึงที่แล้วคือฮาโกดาเตะ วันนี้จะไป Sapporo
แล้วแม้ไปโอตารุอะ
ก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนอ่ะ <laughs> นี่เรามาขึ้นรถรางที่ซูซูกิโนะเนาะใช่ไหม
ไม่ใช่เนี่ย
ฮากาชิฮองกันจิอะไรเนี่ย
อ่านไม่ออก
ไปกับใบสิ
มาแล้ว
ใน Sapporo นะครับจะมีรถรางนะครับเป็นพาหนะในการเดินทางที่แสนจะคลาสสิกนะครับให้บริการตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1909 นะครับที่เชื่อมต่อพื้นที่ชานเมืองกับโอโดริและก็ซูซูกิโนะนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยมีโอกาสใช้บริการไม่มาก หลักๆในการเดินทางก็คือจะไปขึ้นเขาที่เราจะไปกันเนี่ยแหละครับไปชมภูเขาโมอิวะ แล้วก็ส่วนในการบริการรถรางเนี่ยก็ไม่ยากครับโดยให้ยืนรอตรงป้ายนะครับแล้วก็ขึ้นที่ประตูหลังมองหาที่นั่งก่อนนะครับแล้วก็เตรียมค่าโดยสารไว้ที่ 200 เยนตลอดสายนะครับชำระเป็นเหรียญหรือ IC card ก็ได้ครับจ่ายที่หน้าตู้ข้างคนขับตอนลงนะครับ
Where is bus go to the
Ropeway
ropeway?
yeah bus ropeway step
Station.
left turn left
Turn left.
yeah
Thank you. Ropeway. Yes.
ropeway yeah
Oh, very beautiful.
right there โอเค
Thank
นี่ไง yeah thank you ありがとう
you. Thank you. ありがとう。
<laughs> อ๋อหล่อตรงนี้โอเคอ่ะโอเค อ๋อเหรออ๋อเขาต้องต่อแถวตรงนั้นเหรอ
เออใช่แต่
เอ๊ถึงแล้ว ไปไหนจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็เป็น shuttle bus shuttle bus ก็จะมาลงที่มิสโนวาโรฟเวย์อันนี้ หน้าตา bus ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะคล้ายๆกับที่ฮาโกดาเตะนะ ก็จะต้องขึ้นลิฟต์ไปซื้อ ticket โอเคตั๋วมาแล้ว ตัวหน้าตาเป็นจังซี่เด้อ1,700อีหลีนี่มีตัวนี้ด้วยน่ารัก <laughs> รู้ปะ
ภูเขาโมอิวะนะครับจะอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของเมือง Sapporo นะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย531 เมตร บริเวณที่ตั้งของภูเขาลูกนี้นะครับจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่รู้จักกันดี แล้วก็จะเป็นจุดที่ชมวิวที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่ง โดยเฉพาะในการเฝ้ามองทิวทัศน์ในช่วงพระอาทิตย์อัสดงนะครับการขึ้นไปสัมผัสบนภูเขา
เขาโมอิวะ
ต้องใช้ทั้ง ropeway และก็ cable car และ
เป็นไงบ้าง
สวยมาก
โดย ropeway เนี่ยให้บริการตั้งแต่สถานีโมอิวะชันโรกุไปจนถึงโมอิวะมิสเวย์ช่วงใจกลางของภูเขานะครับ จากนั้นจนถึงมอริสคาร์เนี่ยจะเป็น cable car ขนาดเล็ก
ชุดชาวเขา
ที่เปิดให้บริการเป็นแห่งแรกของโลกนะครับ ต่อไปจนถึงสถานีอิโมวะซัมมิตซึ่งภายในจะเป็นกระจกมองใสเห็นพื้นที่เป็นป่าของภูเขาอิโมวะได้
เอ็ดโด หนาวจริงๆด้วย
งั้นพอดีเป๊ะ
โอ้ยโคตรสวยเลยอ่ะ โอ้ยหนาวชิบหายเลยเฮีย กูว่าทำไมคนแม่งไปอออยู่ข้างใน ลมมันแรงมากอะ
เมื่อขึ้นมาบนยอดเขาสัมผัสแรกที่เรารู้สึกได้ในฤดูร้อนนั่นก็คือลมที่แรงมากนะครับส่งผลให้ความเย็นมากขึ้นตามมาด้วยนะครับแล้วก็ต่อจากสัมผัสทางกายนะก็คือสัมผัสทางตาที่มหัศจรรย์มันเป็นวิว 360 องศาที่ทุกองศามีความแตกต่างกันเหมือนกับชีวิตของคนเรานะครับที่ต้องเรียนรู้มุมของตัวเองให้ได้ 360 องศา เพราะว่าทุกองศาของเราเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเช่นเดียวกับหุบเขาอิโมวะนั่นเอง
ความรู้สึกแรก
มากนะความรู้สึกแรกคือสวยมาก คือมันจะมีด้านเมือง แล้วก็มีด้านหลังที่มันเป็นด้านภูเขา
ภูเขา
ซึ่งตอนนี้มันกำลังจะใกล้ค่ำเราได้เห็นภาพบรรยากาศที่แบบเย็นๆค่ำๆมันสวยมากก่อนที่พระอาทิตย์จะตกอ่ะ มันจะมีเป็นแบบ เมฆแล้วก็มีภูเขาโผล่มาเหนือเมฆเห็นไหมว่าภูเขาลูกนั้นน่ะสูงมาก เมฆแล้วมีหมอกรอบๆแล้วอากาศมันเย็นจัดมาก นี่ต้องไปดูฝั่งนี้จะเห็นความเย็นจัด แต่ขึ้นมาก็เย็นนะไม่รู้กี่องศา17 16 16 17ค่ะ
ลมอ่ะ
แต่มันมีลมมันแรง
เอ็ด
ก็อยู่ประมาณ11อ่ะ
แล้วคุณเตรียมพร้อมชุดพร้อมอ่ะ
เออเนี่ยไงพร้อมค่ะเหมือนรู้นะเรารู้
เดี๋ยวเราจะรอจนค่ำนะแล้วไฟเปิดหมดแล้วเดี๋ยว
บนยอดเขาของโมอิวะนะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับคือข้างบนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นชนเผ่าก็จะเปรียบก็เสมือนจังหวัดตากของเราที่มีชนเผ่าแม้วมีกะเหรี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ด้านบนเนี่ยชนเผ่าเนี่ยเขาจะเอาไว้ขึ้นมาดูวิว360องศาสมัยที่สู้รบกันนะครับว่าศัตรูเนี่ยมาทางทิศใดแล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนนี้นะครับซึ่งเป็นเจดีย์ของพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของอินเดียเนี่ยนำมาไว้ในยุคก่อนนะครับ
ตอนนี้เราลงมาข้างล่างกันแล้วนะ อยู่นานกว่านี้นะ ตาย เขาบอกว่าใครที่จะขึ้นไปไม่ว่าฤดูไหนก็ตามคุณเอาเสื้อหนาๆไปเลย โอเค
ถ้าอยู่ที่ Sapporo นะครับยามเช้าที่เราจะต้องฝากท้องกันก็คงจะต้องไม่พ้นตลาดนิโจนะครับถ้าไม่ตลาดนิโจเนี่ยก็ต้องเป็นเซเว่นกับลอสันนะครับแต่ว่ามันก็เบื่อนะครับก็อยากจะกินปลาดิบมาญี่ปุ่นทั้งทีเราก็ต้องกินปลาดิบนะครับแล้วก็อาหารของญี่ปุ่นเนี่ยก็ขึ้นชื่อมากมายนะครับสามารถที่จะซื้อกลับบ้านได้เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหอยเชลล์ แล้วก็สาหร่ายทะเลแล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายก็ลองแพ็คๆดูกันนะครับว่าเราสามารถที่จะซื้ออะไรกลับไปได้บ้าง
ไม้จิ้มอยู่เนี่ย
นู่นเนาะ นี่
โอเค
อยากกินก็ได้
ไม้จิ้ม มันหวานอร่อยอ่ะ
หอยเชลล์ตัวละ150
อืมอร่อยจริง
ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ตัวใหญ่อ่ะ
เคยไปกินที่อาโก
อืม
แล้วตัวเล็กกว่านี้
ออเดิร์ฟผ่านไปแล้วนะครับและนี่ก็คืออาหารเช้าของเราที่ Sapporo นะครับตลาดนิโจนะครับก็ตมาก็เลือกสรรหากันได้นะครับร้านไหนก็ได้ครับก็ลองดูนะครับถูกใจร้านไหนทุกร้านนะครับผมว่ามันก็เหมือนกันครับ
โอเคตาลากิมัสก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ในสวนสาธารณะ <laughs> นี่เรากำลังเดินไปโน่น อ๋อเอพิส
ฝนโปรยปั๊บก็หนาวทันที Sapporo ทาวเวอร์
คิดแบบนั้นแล้วเป็นไง
สวยมากนะในเมืองแต่ต้องขึ้นตอนเย็นเพราะว่าจะเห็นเมืองที่ยังไม่มืดแล้วพอมืดปั๊บก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งสวยจริงแนะนำให้ขึ้นตอนเย็น แต่ถ้าหน้าร้อน ขึ้นสัก6 โมงเพราะมันมืด2 ทุ่ม ไปค่ะ สวยมาก
จำได้ไงอะเราไม่ได้มา
เรามา
เรามาตรงนู้น
ข้างหลังคนถ่ายเนี่ย จะเป็น Sapporo ทาวเวอร์ จะอยู่ตรงข้ามกับสวนโอโดริยาวไปสุดนู่นเลย ไปสุดทางนู่นเลยแล้วก็จะเป็นน้ำพุซึ่งหน้าหนาวจะไม่เปิดเพราะคนเขาไม่ออกมาดูกัน เก็บตัวอยู่บ้านเงียบตอนนั้นจะเป็นเมืองร้างแต่ตรงนี้สวยมากแล้วขึ้นไปบนนู้นก็จะเห็นวิวทั่วเมืองเลยเขาอ่ะสวนโอโดริอ่ะสวยจริงๆนะต้องมา ไม่เชื่อต้องลอง
<laughs> สอนเด็กพายเรือ
น่ารักเนี่ย เขา ดูแลกันมาจนแก่แล้วน่ารักเลยแล้วเขาสวีทมาก
ที่เมือง Sapporo นะครับก็จะเป็นจุดศูนย์กลางและก็แหล่งท่องเที่ยวก็จะต้องมาแวะพักที่นี่แล้วก็มันก็จะมีแหล่งแลนด์มาร์คช้อปปิ้งถ่ายรูปเที่ยวชมมากมายนะครับแล้วก็เราเนี่ยก็ได้เล่นเพราะว่าเราเคยมาที่ Sapporo ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็เหมือนมาย้อนรอยบรรยากาศแล้วก็เดินเที่ยวชมเมืองเรียนรู้ผู้คน Hokkaido ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เราได้พบกับวัฒนธรรมในการแห่หญิงสาวบริสุทธิ์เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งก็นี่ก็คงเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะอยู่กันที่ Sapporo เมืองซูซูกิโนะนะครับแล้วเราจะไปกันต่อที่ชิโตเซะเพื่อขึ้นเครื่องแต่ว่า1วันในชิโตเซะเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้อีกนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะครับ
วันนี้เราต้องลาซูซูกิโนะแล้วนะครับ 840 I go to
I go to Chitose.
Chitose Station or Airport Station?
Not airport.
Not airport.
Yeah.
This is Chitose 840.
Okay, two, yeah. Okay, thank you very much. Five or six 5หรือ6ใช่ไหม
ตอนนี้เราก็มาถึงชิโตเซะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาถึงเราก็ฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะเช็คอินได้แล้วก็เราเนี่ยแวะที่ห้างอีออนนะครับในเมืองชิโตเซะตอนแรกเนี่ยเราว่าจะไปซื้อของฝากที่สนามบินแต่ว่าขนมที่อีออนเนี่ยมันยั่วตายั่วใจเหลือเกินมันแปลกดีฮะ
มันเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจของชาวญี่ปุ่นมากๆเลยว่าคุณจะไม่โกง มันไม่โกงไม่ลอก ประจำ
<laughs> ซ้าย
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะกินจูจิหน้าล้น
อืมอันนี้ก็สองคำ
เขาจะใช้คำว่า bluefin tuna คือปลาทูน่าเนี่ยมันเป็น super squid
อืม
จากโตเกียว
หอมมาก
กระชาหอมมากนะโชยุขิงดองน้ำปลาไม่ใช่น้ำอะไรไม่รู้อะแต่มันเย็นอะพูดอยู่เมื่อกี้
จำไม่ได้ละ
ชูโทโร่อันนี้โอโทโร่อันนี้ชูโทโร่
อืม
ร้านซูชิสายพานอีออนที่อยู่ในชิโตเซะเช้าไม่ค่อยมีคน
อร่อย เปิด11 โมง
มันก็ไม่ค่อยมีคนจริงแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนที่อุเอโนะนี่
ก็ไปแล้ว
พอกลับไปกรุงเทพคงไม่ได้กินแล้วเนี่ย
ไม่ได้กินอันนี้
ลิ้นอย่างเราไม่ต้องมิชลินหรอกบิสโตนก็อร่อยแล้ว
ใช่ <laughs>
ใครจะฝากท้องไว้ที่นี่ก็โอเคนะฝากได้เข้ามาในอีออนก็ของเยอะจะซื้อของกลับบ้านอาจจะ
ใช่
โอเค thank you
ของพ่อโอ้โห
จะขับสุดท้ายไม่มีใครกินด้วยนะกินคนเดียวถ้าจะซื้อของในอีออนก็ซื้อได้เลยนะเพราะว่ามันจะเป็นของที่มันไม่ได้มีขายในดองกี้
ใช่ ดองกี้อะไรเงี้ย
แอร์พอร์ตอะไรพวกนี้มันจะไม่มีเพราะมันจะเป็นของที่ชาวบ้านเขาซื้อกัน ก็ขนมแปลกๆมาม่าแปลก
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอควาเรียม
ๆหรือเปล่า
ไปดิ
ต้องไปใช่ปะ
เอออควาเรียมแล้วเข้าสนามบินชิโตเซะ
ว่ากันอีกเดี๋ยวก็รู้
เออ
มีจักรยานให้เช่านะครับคุณสนใจไหมครับ
ตูดเกิน
นี่
ตอนนี้เรามาถึงอควาเรียมของ ชิโนสุเกะเอ้ย
เฮ้ย
ชิโตเซะ
เฮ้ยถูกแล้ว
เอ้ยถูกแล้ว <laughs> มันเป็น แหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับพันธุ์ของปลาแซลมอนที่ เรากินกันอยู่อะ วิธีเกิดวิธีดำรงชีพและการตายของมันการวางไข่ของมันเป็นแบบไหนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนี่ย
Excuse me, where are you from?
Thailand
Thailand ขอบคุณ ค่ะ thank you สายพันธุ์เลยนั่น
Thank you ครับ เหมือนที่เราไปเดินที่อควาเรียมที่พารากอนนะ
ที่ ใช่
ลิสตัน
โอ้ น่าสงสารโบอยู่ตรงนี้ตัวเดียว โถ
ด้วยการที่เรามีเวลาอยู่ในชิโตเซะเนี่ยเพียงแค่1วันนะครับเราก็ใช้เวลาบางส่วนไปกับการช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อของฝากกลับไปฝากครอบครัวเราที่อยู่ที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็เราจึงมีเวลาที่อยากจะทำในสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราในการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับเราจึงเลือกที่จะมาที่อควาเรียมแห่งนี้ครับเราเดินมาจากสถานีรถไฟ JR นะครับด้วยความที่อากาศเย็นสบายนะครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เดินมาเรื่อยๆนะครับผ่านสวนสาธารณะผ่านบ้านเมืองได้ชมเมืองจริงๆแล้วก็ได้สัมผัสกับความเป็นญี่ปุ่นจริงๆเราจะได้รู้ว่าคนที่นี่เขาใช้ชีวิตกันแบบไหนเขาใช้ชีวิตกันอยู่ในบ้านครับส่วนมากเขาจะอยู่ในบ้านจะไม่ค่อยเจออะไรแล้วก็ที่อควาเรียมแห่งนี้นะครับไม่ได้มีแค่ปลาแซลมอนนะครับยังมีเต่ามีปลานู่นปลานี่แล้วก็มีพิรันย่าด้วยนะครับสิ่งสำคัญ แล้วก็สิ่งสำคัญและก็เด็ดที่สุดก็คือการเกิดการตายการเป็นอยู่ของ แซลมอนก็คือวิถีของแซลมอนนั่นเองวิถีของแซลมอนเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาสัมผัสกันวันนี้ครับ อควาเรียมแห่งนี้นะครับขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็ภายนอกเนี่ยอาจจะดูไม่มีอะไรครับแต่เมื่อได้เข้าไปสัมผัสแล้วเราจะได้เรียนรู้ถึงความเป็นมาของแซลมอนเป็นหลักเลยนะครับว่าเขาเนี่ยมีชีวิตอย่างไรเกิดและตายอย่างไรไปจนถึงวิธีการจับปลาแซลมอนวิธีขอบคุณปลาแซลมอนและสุดท้ายนะครับที่เด็ดจริงๆคือปลาที่อยู่ในแม่น้ำจริงๆเนี่ยที่เชื่อมกับอควาเรียมที่เราได้เรียนรู้มาทั้งหมดและได้สัมผัสสุดท้ายคือปลาที่อยู่ในแม่น้ำจริงๆมันมีอยู่จริงนะครับและสิ่งนี้คือคิดขึ้นมาแล้วแล้วมันคือวิธีการขอบคุณปลาแซลมอนได้อย่างลึกซึ้งจริงๆเพราะว่าเราเนี่ยจะรู้คุณค่าของปลาแซลมอนและก็จะกินปลาแซลมอนอย่างไรแล้วก็เราเนี่ยกินเพื่อดำรงอยู่ไม่ใช่กินเพื่อความสนุกสนานนะครับฉะนั้น ขอบคุณครับปลาแซลมอน
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ
แล้วอยู่
ด้านในสุดของพิพิธภัณฑ์
ใช่ซึ่งจะติดกับแม่น้ำ
และมันก็ ใช่
อันนี้ที่เราเห็นคือแม่น้ำจริงๆนะเนี่ย
และนี่คือปลาที่อยู่ในแม่น้ำจริงๆ ในชิโตเซะ มันมีแซลมอนอยู่จริงๆ ถ้าเป็นบ้านเรานะ
หมด
เราจะมีคนลงจับแล้ว นี่คือวิถีแซลมอนจริงๆ ดูเนี่ย อันนี้มันมีหลายล็อกมาก เดี๋ยวจะหาล็อกปลาเยอะๆ นี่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 
แม่น้ำ
คิดได้ไงเนี่ย มันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เขาใช้เรื่องความเป็นจริงอะเอามาเล่าให้เด็กฟังอะส่วนใหญ่ที่เข้ามาแล้วก็จะเจอแต่เด็กนะ มันเป็นวิถีที่เขาเล่าให้เห็นถึงความเป็นจริงก่อนที่จะมาเจอความจริงว่ามันมีสิ่งนี้อยู่จริงๆนะ
อืม
ไม่ใช่เอานิทานปรัมปรามาเล่าให้ฟังอะ
แล้วได้ให้เห็นภาพจริงๆในแม่น้ำจริงๆด้วยอ่ะ
ทุกอย่าง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในพิพิธภัณฑ์ให้เด็กได้เรียนรู้วิธีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
今日はあれですよ。これも来ましたよ。これミンクって動物です。
โอ้ โอ้
ええ、
Where
ええ、ここで。
มี inside โอ้
これ今、ちょっと動画見せると。
ทำไมท้องเหรอท้องเหรอ
ขอโชว์ปลาแบบแปลกมาให้ดู
เมื่อกี้มีคนญี่ปุ่นเขาเอาวิถีของสัตว์ ที่เขาเรียกว่าการดำรงชีพนะ
อืม มีอีกใช่แล้วมีปลาอีกชนิดหนึ่งอ่ะ
คือมีปลา อีกพันหนึ่ง
มากินแซลมอนนี้ด้วย
เออ ตรงนี้จะเป็นเหมือนร่องน้ำที่แบบ
ใช่ที่เขาอยู่กันอ่ะ
ขอบคุณที่ทำให้เรามีชีวิตดำรงอยู่ นี่หัวใจหรือไข่ เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเนี่ย นี่คือแม่น้ำที่เรามองจากกระจกเมื่อกี้นะ ออกไปเลยก็ได้นะ นี่แม่น้ำที่เรา มองผ่านมาเห็นปลาแซลมอนเมื่อกี้ นี่ปลาแซลมอนกระโดดอยู่ข้างล่างเนี้ย เอาแหมาแล้ว กลางคืนก็จะมีไฟส่องเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
เนี่ย นะที่เราขึ้นมาเมื่อกี้
ที่เราดูตะกี้เนี่ย
นี่ไงนี่ไงมีลิบๆอยู่เนี่ยเรียบ
อืม
ๆนี่
เป็นไงดุบ
ไม่ได้โม้นะครับของจริงนะครับมันเป็นเรื่องราวนะครับไม่ใช่คุณอยู่ๆคุณจะสร้างปลาแซลมอนมาปล่อยในบ่อแล้วมาว่ายให้เห็นนะ จะทำแบบนั้นไม่ได้นะที่นี่เขาไม่ทำกันนะ
ได้ตะกี้เนี่ย
นี่คือเรียวจริง เรียวอิจิเดี๋ยวเจอกันเรียวอิจิ
เฮ้ย
ร้านอาหารปลาแซลมอน
กลับไปโดนแน่
เฮ้ย
ที่บ้านอะต้องร้องแน่
โอเคงั้นขอจบคลิปอควาเรียมที่ชิโตเซะแต่เพียงเท่านี้นะใครที่อยากชมอะไรแปลกใหม่จริงๆรู้จริงๆเรียวจริงๆสัมผัสได้จริงๆ
มาที่นี่เลย
เชิญเลยฮะที่นี่มีเวลาว่างสัก2 ชั่วโมงก็อยู่แล้วขออนุญาตไปกินปลาแซลมอนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ จำผมได้ไหมพี่วันนั้นชู2 นิ้วให้ผมอะ ชิคเก้น กรีน
ตัวผู้เดียว
อันนี้เป็น ซุป อันนี้เป็นซุป
ในการเดินทางแบบสองคนที่ไม่มี plan หรือที่เรียกกันว่า plan is no plan นั่นคือความสุขของการเดินทางของเรา ถึงบ้างไม่ถึงบ้างก็ไม่ได้ทำให้ความสุขในการเดินทางหายไป แต่มันยังเพิ่มความสุขและก็เสน่ห์ในการเดินทางที่มีเพียงคนสองคนที่เข้าใจและรู้ใจกันเท่านั้น
เต็มแล้วอ่ะ
และนี่คือ ความสุขของการเดินทางของเราในแบบ โอ้เย่เบบี้ let's go นะครับ แล้วก็ถ้าชอบในการเดินทางแบบนี้นะครับ แล้วก็มีความสุขไปกับเรา ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจติดตามพวกเราไปนะครับ อยากให้เราทำอะไร อยากให้เราไปที่ไหนก็ลองติชมเข้ามาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ
ตอนนี้เราถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจาก สิ้นสุดการเดินทางมายืนอยู่ตรงนี้แล้วด้วยความปลอดภัยสวัสดิภาพโอเค
ถามว่าสนุกไหม ดีมาก
ก็ดีนะ
เออมันก็คือเราไปสไตล์ชิลๆไงไม่ได้รีบเร่งไม่ต้องตามแผนไม่มีแผน
พักผ่อน ไม่มี plan
อยากไปไหนไป
ใน YouTube มีอะไรใน Facebook มีอะไรใน
ใช่
Google มีอะไรไปตามนั้นอะ
ตามนั้นแหละ ตามนั้นแหละ
อะไรก็ได้
เอออยากจิ้มไหนก็ไปตรงนั้นแหละ
สบายสบาย ดีหมดอะกินอะไรก็อร่อยหมดลิ้นอย่างเรา
เออ
ไม่ต้องไปพิสดารแพงเบอร์อะไร เออโอเคเนาะก็จบคลิปกันเท่านี้แล้วกัน
โอเคงั้นจบทริปแล้วแค่นี้ สนุกค่ะมีความสุขขอให้ทุกคนลองไปเที่ยวดูเนาะ
เจอกันใหม่
ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายปิดกล้อง